ครับกับเรียนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ชาวอำเภอปราสาททุกท่านนะครับเนื่องจากอำเภอได้ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน และก็ กิ่งกาชาดอำเภอปราสาทได้จัดงาน ของดีปราสาทและงานกาชาดนะครับซึ่งในการจัดครั้งนี้เนี่ยมีเจตนาหนึ่งเพื่อจะ ส่งเสริมกิจกรรมดีๆที่คนปราสาทได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน นะครับแล้วก็เป็นการฉลองเมืองครบ แปดสิบห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็ใช้การรวมพลังของคนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะขบวนแห่ที่อลังการมากนะครับ อของดีเช่นผ้าไหมเช่นของโอท็อปที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยจะเป็นของที่เชิดหน้าชูตาเป็นของที่เป็นของดีของปราสาทนะครับสมชื่อของดีปราสาทนะครับซึ่งไล่ตั้งแต่การประกวดร้องเพลงของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นท้องที่นะครับประกวดธิดาปราสาทนะครับ ประกวดธิดาอังแกป๊อปหรือทุกภาคส่วนในพื้นที่เราเนี่ยได้มีเวทีในการแสดงออกให้มากยิ่งขึ้นอีกอย่างประการสำคัญนี่นะครับว่า อำเภอปราสาทเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิเยอะมากเพราะฉะนั้นหลังจากการเก็บเกี่ยวก็จะใช้กิจกรรมเนี่ยในการหลอมรวมการสร้างความรักความสามัคคีของคนในพื้นที่นะครับเพื่อจะหาให้เป็นจุด ท่องเที่ยวจุดดึงดูดให้คนมาเที่ยวปราสาทเยอะยิ่งขึ้นกระตุ้นการกินการอยู่กระตุ้นการภาคการซื้อของภาคประชาชนรากหญ้าให้มีความเติบโตมีความเข้มแข็ง ของการดำเนินชีวิตนะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักๆดังนั้นก็เชิญชวนนะครับ มหรสพครบงานตลอดทั้งคืน นะครับที่พิเศษปีนี้ ได้คิวของมนแคนแก่นคูณในคิวที่สิบเอ็ดก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ของมนแคน เอฟ ซี ของ ทีม ปราสาทมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับกิจกรรมนี้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะเชิญครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสองนะครับวันที่แปดเนี่ย ก็จะมีขบวนแห่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับขบวนแห่ไม่น้อยหน้าของที่อื่นนะครับ ประการอีกคืนหนึ่งนะครับคือวันที่สิบ จะมีกิจกรรมเดินวิ่งชมปราสาทตอนเย็น เราวิ่งเราเดินตอนเช้าแล้วลองมาเดินวิ่งตอนเย็นๆแล้วพอเดินเสร็จปุ๊บคนเหล่านี้ก็ได้ชมแสงสีเสียงนะครับความเป็นมาความเป็นอยู่หรืออัตลักษณ์ ความเป็นตัวตนของปราสาทบ้านพวงซึ่งเป็นปราสาท หนึ่งในปราสาทที่สำคัญของอำเภอปราสาทของจังหวัดสุรินทร์เราครับ